ครับก็ขอสวัสดีครับทักทายนะครับทุกท่านที่รับชมทาง Facebook Live นะครับวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้ก็มาถึงที่ทำงานแต่เช้านะครับหลังจากที่ ในช่วงนี้นะครับผมได้เตรียมเรื่องของการจะทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนะครับหน่วยงานท้องถิ่นหน่วยงานราชการต่างๆก็เตรียมนะครับเตรียมเรื่องของการจะทำงบประมาณรายจ่ายให้แล้วเสร็จนะครับซึ่งจะตามระเบียบนั้นงบประมาณนั้นก็จะต้องเข้า ต้องเสนอสภาภายใน สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็ช่วงช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับก็ฝากถึง ท่านใดที่ยังไม่รีบเร่งในการจะทำงบประมาณรายจ่ายนะครับท่านก็รีบเร่งนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับก็จะเสร็จนี่นะครับดูปฏิทินแล้ววันนี้ ยี่สิบหก พรุ่งนี้ทำงาน ยี่สิบเจ็ด แล้วก็จะหยุดยาวไปอีก หก วันนะครับก็จะหยุด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นั้นทางรัฐบาลได้ประกาศเป็นวันหยุดไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง ไปทำงานอีกครั้งก็คือวันที่ สาม สิงหาคมนะครับก็จะหยุดยาว หก วันเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงท่านใดที่ยังไม่ทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ขอให้รีบเร่งนะครับส่วนของผม เรียบร้อยแล้วนี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะนำเสนอสภา ตอนนี้ก็ทำบันทึก จากท่านปลัดถึงนายกนะครับแล้วก็นายกส่งประธานสภา ตามระเบียบนะครับตามระเบียบก็น่าจะวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เสนอสภาแล้วก็คงจะได้ประชุม ก่อน สิบห้า สิงหานี้แน่นอนนะครับสำหรับหน่วยงานท้องถิ่นของผมท่านใดที่รับชมคลิปอยู่นะครับหลายๆพื้นที่ก็นะครับเป็นกำลังใจให้ทักทายมาช่วงเช้าวันนี้นะครับบางท่านที่เป็นช่วงชั่วโมงรีบเร่งที่เดินทางไปทำงาน เดินทางไปทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางแบบระมัดระวังเพราะว่าช่วงชั่วโมงรีบเร่งเนี่ยมีอาจจะมีรถยนต์เยอะนะครับตามถนนหนทางต่างๆหลายท่านที่เดินทางช่วงนี้นะครับรถก็อาจจะเยอะเนาะวันนี้มาไลฟ์สดนะครับทักทาย ท่านผู้ชมอยู่ทาง Facebook Live กับช่องดุษฎีนะครับผมจะทดสอบออกอากาศนะครับซึ่งจะทำรายการวิทยุ ผ่านทาง Facebook นะครับจะทำรายการวิทยุผ่านทาง Facebook ก็เลยทดสอบออกอากาศช่วงนี้นะครับเมื่อคืนนี้ได้ทดสอบออกอากาศไปแต่เสียงเพลงนั้นนะครับไม่มี มีแต่เสียงเสียงพูดนะครับเสียงเพลงไม่มีวันนี้ก็เลยจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาทักทายในช่วงเช้าก่อนทำงานนะครับซึ่งเพิ่งมาถึงที่ทำงานแต่เช้าเลยตอนนี้ก็เวลาแปดนาฬิกาสามนาทีนะครับมาถึงที่ทำงานเรียบร้อยนะครับทักทายหลายท่านเด้อนะครับเดินทางไปทำงานเป็นไงเนาะสบายดีหรือเปล่านะครับขอให้มีความสุขในการทำงานเนาะนะครับอยู่สำนักงานก็ขอให้อ่านะครับมีความสุขในอิริยาบถในพื้นที่ในการทำงานนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับมาทักทายหลายท่านที่ทำงานในส่วนของข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ